สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mook Berry Channel นะคะสำหรับวันนี้มุกก็จะมาแชร์สูตรลดหุ่นลดพุงดีท็อกของเสียออกจากลำไส้ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างรวดเร็วมาฝากเพื่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่อร่อยมากอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามมุกด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เราก็จะใช้มะขามเปียกค่ะมะขามเปียกก็กะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะใช้ประมาณ 3-4 ฝัก 5 ฝักก็ได้นะคะหรือถ้าจะใช้เป็นกรัมก็ใช้ประมาณ 1 กรัมหรือว่า 2 กรัมก็ได้นะคะหลังจากที่เราได้มะขามเปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เรานำไปแช่ด้วยน้ำอุ่นประมาณ 20-30 นาทีค่ะเพื่อให้มะขามเปียกเขาละลายนะคะหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วก็ให้เราใช้น้ำอุ่นค่ะใช้น้ำอุ่นประมาณ 1 แก้วก็ได้นะคะหรือกะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็แช่มะขามเปียกประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีค่ะ หลังจากที่ครบกำหนดแช่น้ำมะขามเปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราล้างมือให้สะอาดค่ะหลังจากนั้นก็ใช้มือบี้มะขามเปียกค่ะหรือจะใช้ช้อนก็ได้ค่ะ ก็ให้ละลายออกจนหมดเลยนะคะหลังจากที่ละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ใช้ผ้าขาวบางหรือใช้กระชอนในการกรองน้ำมะขามเปียกนะคะหรือใครจะไม่กรองก็ได้ค่ะถ้าไม่กรองก็แยกเอาเฉพาะน้ำของมะขามเปียกไว้นะคะ หลังจากที่เรากรองเอาน้ำของมะขามเปียกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เรานำน้ำมะขามเปียกไปต้มค่ะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ นำมาผสมกับน้ำเปล่าในปริมาณที่พอเหมาะค่ะหรือว่ากะปริมาณได้ตามต้องการเลยค่ะแล้วก็ต้มจนเดือดนะคะก็ให้เราใช้ไฟเบาลงค่ะหลังจากนั้นก็ต้มต่อสักประมาณ5นาทีค่ะ หลังจากที่เราต้มมะขามจนเดือดแล้วนะคะขั้นตอนถัดมาก็ให้เราเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะก็ใช้น้ำตาลทรายกับปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะหลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะจากนั้นก็ปิดไฟนำหม้อลงจากเตานะคะพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะสำหรับใครที่ต้องการความสดชื่นก็ให้เติมน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้น้ำมะขามเปียกที่น่าทานมากๆเลยค่ะสำหรับขั้นตอนวิธีการทานก็ให้เราทานสูตรนี้ช่วงตอนเช้าตอนตื่นนอนได้เลยค่ะก็ให้ทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา7วันนะคะเราจะสังเกตได้เลยว่าน้ำหนักของเราจะลดลงแล้วก็พุงของเราก็จะแบนราบลงแล้วก็จะขับถ่ายได้คล่องยิ่งขึ้นนะคะขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นผิวพรรณก็จะขาวกระจ่างใสเปล่งปลั่งยิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าน้ำมะขามเขามีวิตามินซีที่สูงแล้วก็มีวิตามิน A มีแคลเซียมด้วยนะคะสำหรับคนที่ตั้งครรภ์หรือว่าให้นมบุตรก็ไม่ควรที่จะทานสูตรนี้นะคะหรือว่าคนที่มีภาวะลำไส้อุดตันก็ไม่ควรที่จะทานสูตรนี้นะคะและก็ไม่ควรที่จะทานสูตรนี้ติดต่อกันนานจนเกินไปค่ะก็ทานสักประมาณ7วันก็พอนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะ จะมีความเปรี้ยวของมะขามนิดๆ แล้วก็จะมีความหวานของน้ำตาลหน่อยๆนะคะ คือสูตรนี้อร่อยอีกสูตรหนึ่งเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ต้องขอตัวก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ